วันนี้เป็นวันหยุดของเด็กๆครับน้องโมเดลเนี่ยบ่นอยากกินเฟรนช์ฟรายทอดมาตั้งแต่วันศุกร์ตอนเย็นแล้วครับเพื่อนๆวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยช่วงที่เรารอรับพี่แทนคุณเนี่ยเราก็เลยเลยไปซื้อเฟรนช์ฟรายมาครับแต่เฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่แบบนี้ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นครับพี่เอฟก็เลยเอามาทอดก่อนครับพอเราทอดเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟรายชิ้นเล็กต่อเลยครับเพื่อนๆครับเพราะว่าแค่นี้ไม่น่าจะพอแน่นอนครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยบอกว่าอยากกินมากเลยเฟรนช์ฟรายเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะทอดให้อร่อยเหมือนในร้านเลยเนี่ยเราต้องแช่ไว้ในช่องแช่แข็งครับเพื่อนๆแข็งจัดยิ่งดีครับยิ่งแข็งเป็นน้ำแข็งเลยยิ่งดีใหญ่เลยครับเพื่อนๆครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมันเนี่ยให้ร้อนๆเลยครับให้น้ำมันเดือดๆเลยเราใช้ไฟแรงๆครับแล้วเราก็เทเฟรนช์ฟรายลงไปแบบพึ่มเดียวเลยครับลงไปในกระทะเลยแข็งจัดจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่กรอบนอกครับแล้วก็นุ่มในครับเพื่อนๆเนี่ยจะอร่อยมากเลยครับเนี่ยใช้วิธีนี้ทอดเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆกินมาตลอดเลยครับเด็กๆก็เลยชอบแล้วก็ติดใจมากเลยครับวิธีการทอดเฟรนช์ฟรายพื้นฐานง่ายๆทั่วไปครับเพื่อนๆแต่เราไม่มีหม้อที่แบบว่าใช้น้ำมันได้เยอะๆเป็นแบบที่เขาทอดกันตามท้องตลาดใช่ไหมเราก็ใช้กระทะเราธรรมดานี่แหละแล้วเราก็ใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็ให้มันร้อนๆโอ้โหใช้ไฟแรงๆเนี่ยยังไงก็กรอบครับเพื่อนๆแต่เราต้องคอยดูนะแค่พอให้เฟรนช์ฟรายเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองก็พอแล้วปล่อยให้กลายเป็นสีเหลืองทองค่อนแก่ครับไปเนี่ยโอ้โหรับรองครับเฟรนช์ฟรายไหม้ครับจะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยเลยครับเพื่อนๆวันนี้ทำเมนูเอาใจเด็กๆหน่อยครับให้เด็กๆกินเล่นก่อนรอกินข้าวตอนเช้าครับเพื่อนๆเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงครับพอเราเทใส่จานเนี่ยแล้วเราก็โรยเกลือเล็กน้อยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะเอาไปจิ้มกับซอสมะเขือเทศอีกทีนึงโอ้โหคราวนี้อร่อยฟินได้ใจเด็กๆเขาเวลาไปพักใหญ่เลยครับกับการทอดเฟรนช์ฟรายให้ออกมาเหลืองกรอบน่ากินแบบนี้เห็นแล้วก็อุ้ยหิวเลยครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กๆกินกันก่อนเลยแล้วเราก็มาทำกับข้าวกันต่อเลยครับเพื่อนๆเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วก็ตามด้วยการทอดปลาขยง
ซึ่ง วิ่ง เฟรนช์ฟราย เย็บ เป็น เกิด ละ
<laughs> ทอดปลาขยงครับทอดกรอบปลาขยงเล็กน้อยครับมื้อนี้เป็นจากการใช้ไฟกลางค่อนแรงมากลายเป็นกลางค่อนอ่อนไปเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟกลางค่อนแรงแบบทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยโอ้โหรับรองปลาขยงเราไม่แน่นอนครับไม่มีกรอบนอกนุ่มในครับคราวนี้ <laughs> มีไหมกับไหมครับเพื่อนๆโอ้ยกว่าจะทอดได้นะครับปลาขยงแล้วเนี่ยปลาขยงนี่แหละ <laughs> ปลาขยงนั่นเนี่ยเป็นปลาสดครับกว่าเราจะทอดให้กรอบได้เนี่ยโอ้โหระเบิดโบบาโบบะอย่างกับไปสงคราม <laughs> ก็ทอดออกมาให้เหลืองกรอบประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอาขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งครับแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องที่จะทำแกงฉู่ฉี่ปลาขยงนั่นทำไมติดปลาขยงจังเลยพี่เอฟฉู่ฉี่ปลาขยงครับมื้อนี้เราก็เตรียมน้ำพริกแกงครับใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับเพื่อนๆ
การ
ปรุงรสเนี่ยก็แล้วแต่รสมือใครรสมือมันเลยครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่เอฟใช้แค่ผงนัวครับน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับใส่ลงไปในน้ำพริกแกงครับแล้วเราก็เอาน้ำพริกแกงเนี่ยมาตั้งกระทะให้ร้อนครับพอน้ำพริกแกงเริ่มเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาปลาขยงที่เราทอดสุกแล้วเนี่ยกรอบๆแบบนี้เลยครับเอาลงมาขยี้ขยี้โคเลโคเลให้เข้ากันครับให้เนื้อปลาที่แห้งเพราะความที่เราทอดกรอบเนี่ยดูดซึมน้ำเข้าไปครับคราวนี้รสชาติก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาครับโอ้โหปลาก็ยังกรอบอยู่ครับแล้วก็มีรสชาติแทรกเข้าไปที่เราปรุงไว้รู้สึกว่าอร่อยมากครับมื้อนี้แล้วก็ไปเก็บใบมะกรูดมาซอยชิ้นเล็กๆครับแล้วก็โรยหน้าเข้าไปครับแต่วันนี้พี่เอฟลืมครับวันนี้ไปกินข้าวพร้อมกันครับเพื่อนๆอร่อยแน่